สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย ช่วงเย็นๆวันนี้ท่ามกลางเสียงสกุณา เมื่อกี้นี่คือเห็นนก เอามันร้องอยู่ข้างบนแล้วก็มีนกสีดำตัวหนึ่ง บินวอกวอกเป็ดเป็ดอยู่แถวนี้นั่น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 เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นู่นอยู่ทงอยู่บนเปลนอนนั่นนั่นนั่นซูมเข้าไปเบิ่งหนูท่านผู้ชมนั่นนะ เห็นบ่ไปแล้ว อยู่บนรั้วอยู่บนรั้วนู่นนู่นนู่นเห็นไหม บินไปบินมาอยู่กับคุณตาวิถีไทยนี่แหละเพื่อนนะ แล้วสิมีนกตัวเล็กๆอีกตัวหนึ่งนะ ตัวน้อยๆสีเหลืองเล็กๆเป็นคู่กันเพื่อนเนี่ยเป็นคู่กันนะ คุณตาวิถีไทยมารีวิวทีไรเพื่อนก็สิมาบินมาเล่นกับคุณตาวิถีไทยนั่นนั่น เห็นบ่ อ่า โบยานเพราะว่านกกับเราก็เป็นเพื่อนกันเนาะเออ เพื่อนร่วมโลกนี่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 เต้นจ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กอยู่แถวนี้แหละนะ นกก็หากินหาอยู่อืมคุณตาวิถีไทยก็รีวิว มันสิมีหมู่ลาวตัวหนึ่งนะ ตัวน้อยๆนกสีเหลืองน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ แต่บอกกล้านะบอกกล้าเข้ามาเล่นกับคุณตาวิถีไทย เออ ก็บ่ฮู้ว่ามันกินอย่างเนาะนกอันนี้เนาะเดี๋ยวสิได้หา หาพวกอะไรมาให้มัน กินเรียกว่ามันหากินแมลงหากินแมลงเนาะถ้าเอาอาหารมาให้มันกินมันสิบ่กิน เพราะมันเป็นนกธรรมชาติอืม เอามาเข้าเรื่องเฮาต่อท่านผู้ชม นี่พอได้เบิ่งต้นไม้ใบหญ้ารอบๆบริเวณเนาะท่านผู้ชมเนาะช่วงที่คุณตาวิถีไทยว่ายไปเบิ่งนกกระเบิดไปเกือบนาทีหนึ่งสองนาทีแหละ <laughs> เออ เพื่อสิมาเข้าเรื่องราวคุณตาวิถีไทย ต้นไทรใบด่างต้นนี้คือต้นไทรอินเดียใช่ไหมถูกต้องครับถูกต้อง ที่คุณตาวิถีไทยไปเปิดเบิ่งใน Google นะ อ่าที่มียูทูบเบอร์มีหลายท่าน เข้ามารีวิวอืมบอกว่าต้นไทร ต้นนี้ เป็นไทรด่างสวยงามเป็นไม้ฟอกอากาศ ไม้มงคลและก็ไม้เศรษฐกิจสีงามๆสีสดใสเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่คุณผู้ชมนี่ งามสะดุดตาปลูกไว้อยู่ใส่กับสะดุดตาอยู่หั่นเนาะ เป็นตะแพงต้นอันนี้อืม เหมาะ อย่างยิ่งที่จะเอามาปลูกไว้ประดับบ้านเรือนอ่าประดับโชว์รูม บ้านพักโฮมสเตย์สปาโรงแรมรีสอร์ท เอามาปลูกไว้ทางป้ายทางเข้าโรงแรมมันงาม เวลาแขกไผไปมาเห็นก็สะดุดตานะ มามาเรามาพักที่โรงแรมรีสอร์ททางนี้กันเถอะมันงาม นี่อยู่ในสวนต้นไม้มงคล เวลาที่ลูกค้ามาเนาะ ลงมารับประทานอาหารเช้าอาหารเที่ยงและอาหารเย็นนี่สิเห็นต้นไม้งามๆลงมาบริ้วบรรยากาศเนาะก่อนที่จะขึ้นไปพัก อยากได้เอาไปปลูกเพิ่นว่าบางคนอืมบางคนมักต้นไม้มงคลอยู่แล้วเด้ ผู้จัดการตอบว่าเราไม่มีขายแต่เรามีจำหน่ายให้สันปาที่โท เข้าพอดีเลย อยากได้อืมฟรีวันนี้เรามอบให้คนละหนึ่งกระเช้า คักขนาด บ้านพักโฮมสเตย์กะเอามาเฮ็ดให้คนที่มาอ่าพัก ที่บ้านพักโฮมสเตย์ก็มอบให้คนละหนึ่งกระเช้าก็บ่เป็นหยังนะถือว่าเป็นการผูกมิตรไมตรีเทื่อหน้าเขาก็มาอีกอืม ในห้างทองก็เช่นเดียวกันเออห้างทองร้านค้าต่างๆร้านรวงต่างๆนี่เนาะอ่าเปลี่ยนจากปฏิทินมาเป็นต้นไม้มงคลแทนอืม เขียนปักชื่อไว้ป้ายชื่อไว้ตรงนี้นะ คุณครู เอามาให้นักเรียนได้วาดได้ระบายสีโอ้มักขนาดนะ นักเรียนนี่ ช่วงชั่วโมงศิลปะศึกษานี่บกขาดนะบกขาดชั่วโมงนี่มัก นักเรียนมาเต็มอืมมาเต็ม ได้ฝึก ได้เขียนได้ระบายสีมันเป็นอะไรที่มีความสุขมากชั่วโมงนี่เด็กน้อยกับชั่วโมงศิลปะ เข้ากันนะเข้ากันขนาด <laughs> หมดเวลาแล้วติครูบ่เสียเออยังวาดอยู่นะเสียงออดโรงเรียนก็เอ็นกรีนเพื่อที่จะให้นักเรียนได้ย้ายไปห้องอื่นนะ ย้ายไปห้องอื่นบ่อยากย้ายเด้ชั่วโมงนี่มันต้องให้ห้องอื่นเข้ามาเรียนต่อคุณครูว่าเราเดินเรียนอืมเดี๋ยวให้ห้องอื่นเข้ามาเรียนบ้างอืมเบิดเวลากดกระดิ่ง แล้วก็ ตัวเองก็จะได้ไปเรียนวิชาต่างๆในห้องเรียนอื่นเนาะว่าคัก ในระดับมหาลัยอาจารย์เอาให้นิสิตนักศึกษาได้วิเคราะห์วิจัย ต้น ยางอินเดียอ่าต้นไอ ต้นยางอินเดียนี่ต้นไทรต้นไทรว่าพิษต้นไทรอินเดียนี่ อืมต้นไทรด่างนี่ มันมีที่มาอย่างไร มันมีที่มาอย่างไร เป็นไผ ไม่อย่างเขาเรียกว่า เอาเป็นคนเข้ามานะเอาเข้ามาให้ว่าอันนี้คือต้นไทรเด้อไทรอินเดียเด้อต้นไทรมันต้องมียอยได้เนาะเดี๋ยวพอมันใหญ่ขึ้นมันก็สิมียอยเอ่อมียอยมีอย่างอันนี้ต้นน้อยมันอันนี้ เขาเอามาเห็ดเป็นแบบบอนไซว่าง่ายๆไปอ่าต้นไทรเอามาทำเป็นบอนไซต้นไทรด่าง อ่าไม้ฟอกอากาศไม้มงคลไม้เศรษฐกิจ อาจารย์ให้นักศึกษาได้รวบรวมเอามาทั้งคุณประโยชน์วิธีการเพาะปลูกวิธีการขยายพันธุ์วิธีการปักชำนะ เป็นประโยชน์ผ่านทางอินเทอร์เน็ตทาง อินสตาแกรม ทาง เฟซบุ๊ก ทาง YouTube ไผที่อยากได้ข้อมูลก็แค่มีโทรศัพท์มือถือ มีคอมพิวเตอร์มีโน้ตบุ๊กและก็มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถที่สิเข้าไปหาเบิ่งได้ว่า ประวัติความเป็นมาของต้นไทรด่างอันนี้มาจากไหนทำไมเขา อ่าทำไมใครเขาถึงเรียกว่าต้นไทรด่างนะ ได้การได้การอืม บัดนี้ อาจารย์ที่เฮ็ดเกี่ยวกับวัตถุมงคลเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทยต้นไทรใบด่างนี่นะ อ่าผมบ่จำเป็นต้องเอาไปเฮ็ดเกี่ยวกับวัตถุมงคลดอกแค่ปลูกไว้ก็เป็นมงคลแล้วเพิ่นว่าเออปาทิโท งามอีหลีต้นไทรนี่ท่านผู้ชมเพิ่นว่า <laughs> คุณตาวิถีไทยอ่าจบคลิปนี้สิหามาปลูก มียูทูบเบอร์ อ่าช่องนึงเพิ่นบอกว่า ต้นไม้ที่ไม่ควรปลูกในบ้าน มีต้นโพ ต้นไทร และก็ต้นที่เกี่ยวกับ พวก วิญญาณผีต่างๆเนาะโอ้ มีหลายๆต้นแต่บางคนบอกว่า ต้นไทรนี่ ปลูกได้เพิ่นว่ามันอยู่ที่เรา มันอยู่ที่เราปลูกไว้เพื่ออะไรเพิ่นมาอ่าปลูกไว้เพื่อคลายออกซิเจนประดับความสวยงามเพิ่นว่าเฮาคิดไปมันเป็นมงคลมันก็เป็นมงคลเพิ่นว่า <laughs> เออเอาถ้าใครมีความรู้เกี่ยวกับต้นไทรใบด่างต้นนี้เนาะก็มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังแน่ สมควรหรือไม่สมควรอย่างไรแม่นความเขาเว่าอีหลีบอกว่าไม่ควรปลูกในบ้าน ต้นไม้อยู่ สามสี่ ประเภท พวกโกสนพวกชบา ต้น เกี่ยวกับ วิญญาณต่างๆว่าง่ายๆไปอืม โอ้เอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปไสมาไสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและกญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆงามๆเนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับพระเอกของเรื่องในเย็นวันนี้ก็คือต้นไทรใบด่าง ไม้มงคลไม้เศรษฐกิจไม้ฟอกอากาศ ครับท่านผู้ชม